วันนี้เราจะมาแนะนำ trick ในการอัดเสียง Two Track จาก Mix dLive นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าวิธีการอัดเป็นยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับ เข้าไปที่ Surface กด Audio เลือก USB Audio นะครับ ขั้นตอนแรกให้เรากด Format นะครับ เพื่อเราจะได้ค่าไฟล์ Two Track จาก Mix dLive จากนั้นให้เราตั้งค่า Assign ว่าเราจะเลือกบันทึก Two Track จากเสียงช่องไหนนะครับ ให้เรากด Assign และเลือกไปที่ Main LR นะครับ จากนั้นกด Surface ออก แค่นี้เราก็จะได้ซอสจาก Main LR เรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราจะทำการบันทึกให้เรากดบันทึกเพื่อเตรียมที่จะบันทึกนะครับ เราพร้อมที่จะบันทึกแล้วให้เรากด Play แค่นี้เสียงก็จะเข้าไปอัดที่ Two Track ในแฟลชไดรฟ์ของเรากันแล้วนะครับ พอเราอัดเสร็จแล้วให้เรากด Stop จากนั้นเราจะได้ค่าไฟล์อัด Two Track มา และให้เราไปเลือกตั้งค่านะครับ ว่าจะเลือก Playback จากช่องสัญญาณจากตัวไหนนะครับ ให้เราเลือก Assign พอเราเลือกเสร็จแล้วเราจะได้ค่า Assign มานะครับ จากนั้นเราสามารถ Play ได้เลย กด Play ตอนนี้ช่องที่เราเลือกสัญญาณมาอยู่ที่ USB ก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ แค่นี้ก็เป็นทริคในการอัด Two Track จาก Mix dLive ครับ